สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมกับทางช่อง PTM Bike&Car นะครับผม ครับวันนี้ผมก็มีคลิปมานำเสนอนั่นก็คือเช็ควาล์วครับ เป็นอะไหล่ปั๊มลมที่ผมจะทำในรายการต่อไปเนี่ยนะครับ ครับก็เป็นเช็ควาล์วที่ผม สร้างขึ้นมาเองนะครับ โดยใช้เครื่องกลึงครับผม เนี่ยครับผมก็ได้ไปดูไดอะแกรมจากเว็บไซต์ ต่างๆนะครับ ว่าภายในมันโครงสร้างมันเป็นยังไงบ้าง ก็เดี๋ยวผมจะใช้เวอร์เนียร์วัดให้ดูครับว่าผมกลึงขนาดเท่าไหร่มานะครับ ถ้าเอาจริงแล้วตามแบบจริงๆแล้วก็น่าจะประมาณ 1/4 หรือประมาณ 2 หุนเนี่ยนะครับ สำหรับผมแล้วผมสร้างขึ้นมาเองครับ ไม่ได้จำกัดขนาดหุ่นนะครับ ก็ตัวโครงสร้างมันผมก็กลึงมาได้ประมาณ 12 มิลครับผม เนี่ยครับ ประมาณ 12 มิล แล้วก็ ตัวนี้ก็ประมาณ 8 มิลครับ พอได้ยัดใส่กับสายลม 10 มิลได้นะครับผม ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับผม แล้วก็เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูโครงสร้างภายในครับ ว่ามันใช้อะไรบ้าง ก็ตัวนี้ผมก็กลึงเกลียวมาเองนะครับ ก็สร้างไว้ประมาณ8 คูณ 1.25 เนี่ยครับ ขนาดพิกัดเกลียว8 คูณ 1.25 แล้วก็รูใน เจาะมา 4 มิลครับผม เนี่ยครับ ผมจะวัดให้ดูครับประมาณ 4 มิล เนี่ยครับผม โอเคครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูอีก ตัวหนึ่ง ก็ รูในเนี้ยผม เจาะครึ่งหนึ่งประมาณ 6 มิลครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็ 4 มิลทะลุถึงกันครับผม ภายในก็จะมี สปริงแล้วก็ เม็ดลูกปืนครับ เป็นเม็ดลูกปืนเก่าที่แตก ก็ได้ซากแตกมาครับผม เนี่ยครับ เม็ดลูกปืนก็ 4 มิลครับผม ส่วนสปริงนี้ผม เอามาจากปากกาเขียนนะครับผม แล้วก็เม็ดลูกปืนครับ เม็ดลูกปืนเก่า เนี่ยครับผม มันก็จะใส่ได้พอดีครับ เจาะ 6 มิลหลวมๆ แล้วก็ใส่ เม็ดลูกปืนเข้าไปก็จะ ปิดทางได้พอดี ทางลมเข้านะครับผม สปริงก็จะช่วยดันไว้บล็อกไว้ตอนที่ลมมัน ตัดเต็มนะครับ นี่ครับวิธีการใส่ก็ใส่เม็ดลูกปืนเข้าไปแล้วก็ ใส่สปริงตามเข้าไปครับ เนี่ยครับผมก็จะได้ประมาณนี้ครับ แล้วก็ประกอบเข้าไป ผมทำมาแบบฟิตๆเลยนะครับ เพื่อจะไม่ให้ลมมันออกข้างๆนะครับ ก็มันจะเข้าทางนี้ไม่ได้นะครับ มันต้องเข้าทางนี้ครับผม ก็คือปั๊มลมจะปั๊มเข้าผ่านทางนี้ สุดยอดครับผม เนี่ยแหละครับ ก็ งานกลึงเองครับผม ก็ไม่ได้กลึงสวยงามเหมือนกับช่างกลึงทั่วไปนะครับ เนี่ยครับจะเห็นเม็ดลูกปืนอยู่ข้างในนะครับผม ก็คือมันบล็อกไว้ครับ แกะไดอะแกรมจากเว็บไซต์แล้วก็มาออกแบบเองครับผม ก็ได้ประมาณนี้ ลมก็จะทำงานเข้าไป มันก็จะทำให้เหมือนวาล์วเป็นวาล์วเปิดแล้วครับผม ก็ลดต้นทุนการประกอบปั๊มลมที่ผมทำขึ้นมาเองจากคลิปที่แล้วครับ ก็ไม่ได้ไปซื้อเอาครับ ก็ทำขึ้นเองเลย ก็โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามในคลิปต่อไปด้วยครับ ขอบคุณครับ